อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย และสิ่งที่น่าเคารพนับถือ การจะทำสิ่งใดก็ตาม จะต้องมี สมาธิ มีสติ และก็ใช้ปัญญา แก้ปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะ งานเร่งด่วน ที่จะต้องทำนั้น ต้องนึกคิด วางแผน ให้ดี งานจึงจะสำเร็จได้ นี่เป็นงานเก่างานเดิม ที่จะนำมา ต่อยอด นำเสนอ ต่อไป งานที่ว่านี้ เป็นงานเกี่ยวกับลูกเสือ ที่เคยทำมา รูปภาพเหล่านี้ สามารถที่จะ นำกลับมาใช้ได้อีก เพราะฉะนั้นประโยชน์ของการที่รวมรูปภาพไว้นั้น ก็จะเป็นข้อดี ในการ ทำงานสืบไป ดังนั้น ในขณะที่ทำนี้ ก็มีหลายๆงาน ที่ประดังเข้ามา มันไม่ใช่เพียงแค่งานเดียวเท่านั้น แต่ก็ มีงานมากมายเยอะแยะ รูปภาพที่เก็บเอาไว้ ใน เฟซบุ๊ก จะมีคุณค่าสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ กิจกรรมในสถานศึกษา ที่ตนเองทำงานอยู่ที่นี่ประกอบอาชีพอยู่ที่นี่ มีความสุขนะครับ ที่ได้เห็น อดีต นะครับเพราะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม รูปภาพทั้งหมดนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุที่เกิดขึ้น นะครับ ตามอัลบั้มที่ให้ดูนี้ก็ จะเป็นวันที่เท่าไหร่ครับ ทายสิครับ ใช่แล้วครับถูกต้องแล้วครับ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นั่นเอง นะครับ ก็รูปนี้ก็ตั้งแต่อยู่ที่ พยัคฆภูมิวิทยาคารนั่นนะครับ ก็ทำสื่อการสอนอะไรอย่างไร นะครับ และแม้แต่ การมาปลูกบ้าน นะครับหาที่ดินอะไรต่างๆบันทึกภาพเก็บไว้เป็นระบบครับ นี่ไงครับ บอกว่างานลูกเสือ นะครับ ไม่แต่งานลูกเสือแล้วครับเราเก็บงานไว้ให้เพื่อนร่วมงานของเรา มากมายเยอะแยะ นะครับลูกศิษย์ครับเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์โดยตรง โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ มีความเข้าใจในการนำไปใช้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของผมนี่จึงใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดแล้วครับ ก็เหลือเวลาอยู่อีกอีกไม่กี่นาทีห้าวินาทีเลยซ้ำไป นะครับ อันนี้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากลูกชายนะครับ ชายเขา สมัครอะไรต่างๆไว้ให้ คนเราก็ไม่ใช่จะเก่งเสียทุกอย่างหรอกครับ จึงต้องมีเพื่อนมีมิตรแท้ที่เขาคอยดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเรา ขอบคุณครับ ที่รับชมและก็ติดตาม